กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่ะผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นี่นะครับมาลุ้นกัน
ราคาหัวแม่บ้านนะครับ
นะครับ อ่า แนวทางรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งครับสิงหาคมอ่า งวดประจำวันที่สิบหกครับสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเว้าผิดเว้าถูกตั้งแต่ไตเติ้ล อ่าเดี๋ยวสิถามแม่บ้านนะครับ แนวทางรางวัลที่หนึ่งครับ
จะมาถามทำไมมัน
นะ เอามาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ถ่าย เอฟ ซี จำได้จะก็คือแอดวิไลเบาเลยนะครับ เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า รอบนี้ก็เก่ามาสองตัวอีกแล้วนะครับ แล้วก็หกอยู่บนอยู่ล่างนะครับล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวหกสามนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาห้า นะครับอยู่บนอยู่ล่าง งวดนี้มาเป็นหกอยู่บนอยู่ล่าง นะครับ ก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกันนะครับ อ่าเดี๋ยวสอบถามแม่บ้าน อ่าเพิ่นนั่งเช็คเลขซอย อ่าเช็คตัวเลขแนวทางสำนักที่เข่า อ่าเลขวิ่งแล้วก็สุดจับคู่หมานบ่
ยุ่งกัดกินแล้วมัน บ่มานแล้ว
อ่า
ซื้อหกสองออกหกสามมันนี่ได้จังได
ซื้อหกสอง แต่ว่าแนวทางแตกชุดล่างหกสาม
ซื้อหกสองสามสองลางอย่างเดียวบ่กลับพร้อม
ซื้อสองตัวนี่
อืม
โอ้มั่นใจครับ
มั่นใจคักหกสองกับสามสองว่ะ
หกสองกับสามสองเอาคือพอจับหกกับสามใส่กันเลขสองคู่
จักเดี๋ยว
เอาก็ซื้อว่าซื้อหกสองมันบ่
ไม่จักแล้ว ซื้อหกสองออกหกสาม
แล้วก็กับสองสาม
สามสอง
เออกับสามสอง
มักสองอยู่หลักหน่วยไหม
เอาคือบ่หกกับสามใส่กันน้ำสัน
จักแล้ว
มักสองเป็นหลักหน่วย
แมน
มักหกเป็นหลักสิบ
แมน
บ่บ่มักหลักไอ้สามเป็นหลักหน่วย ก็เลยถือหกสอง
เฮ็ด
ที่ไปเอาใส่ละเงินถือหกสอง
บ่ได้แล้ว หาเงินมาใส่นี่จ้ะ
แหมเอาแม่บ้านเพิ่นถือหกสอง
ยุ่งกัด
กับ เอฟ ซี อ่ะ
ถือหกสองเขาเจ้าบ่จ่ายเงินเนาะ
ตอนนี้นะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับแม่บ้านเพิ่นก็จะมาเซ็กซอยแบบนี้นะครับว่าเลขวิ่งเขาจากสำนักสุดจับคู่เขาจะงวดนี้สุดจับคู่เขาเท่าไหร่ถือว่า
เก้า
เก้าสำนักถือว่าเข่าหลายนะครับ เอฟซี
เลขวิ่งเก้า
โอ้เลขวิ่งกับเขาเก้าสำนัก
แมนเลขวิ่งเขาน้อยงวดเลย
สุดจับคู่กับเขา เก้าสำนักถือว่าหลายงวดนี้
เก้าแมน งวดสิมาเก้าเก้า
บอกเลขวิ่งกับเขาเก้า <laughs> อ่ะเลขวิ่งเลขวิ่งเขาหน่อยตัวนี้เก้าสำนัก
เก้าสำนักเลขจับคู่เขาเก้าสำนัก
ปกตินี่ แต่ว่าเลขเลขเลขสุดจับคู่นี่เขาหลายงวดนี้เก้าสำนัก
คนนอนทงผัดตัดออกหกสาม
โอ้ตัดของเข้าเจ้าออกที่ยัง
ตัด พระเจ้าตัดออก
โอ้เข้าเจ้าตัดออกเข้าเจ้าส่งมาเข้าเจ้าเลือก
พระเจ้าส่งมาสุดเต็มแหม
โอ้เข้าเจ้าสั่งสั่งส่งส่งมาเป็นชุดเต็มเข้าเจ้าเรียกว่าให้ตัดออก
แม่น
ครับตามที่จริงนะครับ
มันมีสิบสองหางเขาเจ้าเล่นให้เลี้ยงอยู่เก้าหางพระเจ้าตัด
หก อ่ามันมีสิบสองหางเหลืออยู่เก้าหางนะครับคนนอนทุ่ง
พระเจ้าขีดออกไว้ไหม
นี่แหละครับการการลงชุดเต็มเฮาจะมีขอได้เปรียบเสียเปรียบมองใดสิครับก็คือ
พระเจ้าขีดมาไว้ไหม
ก็คือคนนอนทุ่งนี่ส่งมาเป็นชุดเต็มอ่ะเฮามาเบิ่งกันนะครับ เอฟ ซี สำนักที่เขา อ่าเช็คเบิ่งแล้วนะครับกับแม่บ้านนะครับเก้าสำนัก นะครับ ตรงๆกันเลยนะครับสำหรับคนนอน ทุ่งโอ้ขออภัยครับ
แม่น
อ่าสอสลับเงินพารวย
โอเลี้ยงคนนอนทงไปนอนทงไป
อ่า เว้าคนนอนทงกับไปคนนอนทงสรุปให้เศร้าวันหวยออกมือเศร้านี่นะครับเพราะว่าเซียนสอสลับเงินพารวยส่งมานะครับ แปดหกห้านะครับอ่า เป็นสำนักแรกนะครับนี่ก็คือสอสลับเงินพารวยนะครับแอดวิไลสรุปให้มือเศร้านี่เองนะครับเศร้าวันหวยออกนะครับ อ่า หกห้าตรงๆยังบ่พลาดนะครับ เอฟ ซี เด่นบนล่าง อ่ายังไม่พลาดนะครับยังมาเห็นอยู่ นะครับคือหานะครับอ่า หกห้านะครับเนี่ย บน ล่างหกสามอ่ามีแต่เก้าสามนะครับ อ่า นี่คือสำนักแรกนะครับ สำนักแรกนะครับคือสอสลับเงินพารวย อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเลย ล็อกวันหวยออก นี่ แอดวิไลลงไห้มือเสานี่เองนะครับสำหรับล็อกวันหวยออก อ่าแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับอ่า ล่างนี่หกสามนะครับ เอฟ ซี อ่าอันนี้หก อ่าล่างแตกหกสาม อันนี้หกสองนะครับเฉียดแต้มเดียว แต่ว่า บนนะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับล็อกวันหวยออก เข้าเป็นตัวกลับหกห้าห้าหกนี่ครับ อ่าล็อกวันหวยออก ต่อไปครับ อ่า เอามาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องในเบิ่งกันน้องชมพู่บ้านทุ่งนะครับ อ่าน้องชมพู่บ้านทุ่งเข้าเป็นชุดเต็มนะครับ อ่า เอาน้องชมพู่ว่ามันเข้าเป็นชุดเต็มเข้า อ่าเท่ากับว่าแตกบนล่างนี่นี่น้องชมพู่
แตกหาหกหกหา
อืม หกสามล่าง นะครับนี่น้องชมพู่ โอ้หกสามนะครับ แล้วก็หกห้าห้าหกโอ้เท่ากับแตกบนล่าง
ตัวนี้ลงมือเสานี่เห็นบ่เนี่ยตัวนี้ลงมือเสาตัวนี้
อ่าล็อกวันหวยออก
<coughs> ลงมือเสานี่
สำหรับน้องชมพู่นะครับสรุปให้ตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมหกแปดนะครับเท่ากับแตกบนล่างนะครับล่างหกสาม
อืมแตกบนล่างละ
ตรงๆ แล้วก็หกห้าห้าหกน้องชมพู่นะครับ เลขวิ่งสามมาอีกด้วยครับสามมาล่างนะครับให้จับตาน้องชมพู่นะครับถ้าได้เดินเดินต่อเนื่องแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปครับ สาวสกล นะครับ เอฟซี
หกห้าห้าหกคือกันหาก็ได้
เพราะว่าเพิ่นมีตัวกลับหกห้าห้าหกอยู่แล้วนี่แหละที่แอดวิไลบอกนะครับหกห้าห้าหก อ่าหกมา มีทั้งหาหกหกหานะครับเพราะว่ากลับมาให้พร้อมเลย อ่าครับหกห้าห้าหก อ่าแตกตัวตรงนะครับสำหรับสาวสกลนะครับให้จับตา ต่อไปก็มาถึงอ่าผลงานของแอดวิไลเองนะครับอ่า ชุดล่างนะครับอ่า หกมา หลักสิบนะครับสามมาหลักหน่วย อ่าชัดๆเลยนะครับ เอฟ ซี หกสามนะครับแต่ว่าบ่เน้นย้ำบ่ถึงนะครับวงกลมบ่ถึง แต่อยู่ในชุดเต็มนะครับเนี่ยหกสามตรงๆ แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ สรุปให้ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ อ่าหกมาหลักสิบ สามมาหลักหน่วยล่างอย่างเดียวหกสามตรงๆ แอดวิไลเน้นให้นะครับสองหนึ่งหกเจ็ดหกห้า หกห้าพันเลี่ยนขึ้นบนนะครับเนี่ยวิ่งขึ้นบนนะครับกับสองเจ็ด แต่ในชุดเต็มมีหกสามแล้วก็หลักสิบมานะครับสองสี่หกหลักหน่วยหนึ่งสามห้าเจ็ด ปรากฏว่าหกสามตรงๆครับ อ่านี่คือแนวทางของแอดวิไลครับ อ่าหนึ่งกันยาต่อไปติดตามกันแล้วก็ชุดบนอ่าชุดบนก็บ่น้อยหนานะครับ เอฟ ซี เริ่มจากหลักสิบก่อน อ่าหลักสิบหกมาคือกันนะครับ เอฟ ซี หลักหน่วยห้ามา อ่า แอดวิไลกับว่าธรรมดาคือกันนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเน้นย้ำไม่ถูกนะครับเนี่ย หกสามบน <laughs> เน้นหกสามนะครับ เอฟ ซี อ่าแต่ว่าชุดล่างแตกหกสามก็มีอยู่นะครับเอาโชว์ไปแล้ว หกห้านะครับอยู่ในชุดเต็ม อ่าวงกลมบ่แม่นปันไดนะครับแอดวิไลวงกลมหกสาม อ่าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าสามนะครับ หกห้ามีนะครับมาทั้งหลักสิบหลักหน่วย นี่คือชุดบนของแอดวิไลนะครับ สรุปแล้วงวดนี้แตกบนล่างนะครับของแอดวิไลนะครับแตกบนล่างเลยนะครับติดตามกันต่อไป ต่อไปนะครับปู่ห้าเก้าสี่ชุดบนนะครับอ่าชุดเต็มแตกหกห้านะครับชุดบน อ่าชุดเต็มของปู่ยังมาให้เห็นอยู่นะครับหกห้า ปู่ห้าเก้าสี่นะครับ หกห้าตรงๆ บนอย่างเดียว ต่อไปเซียนหนุ่มระยอง อ่าวิ่งหกกับเจ็ดบนล่างหกมา หกมาบนมาล่างนะครับอ่าเพราะว่าชุดบนแปดหกห้าล่างหกสาม หกไปบนไปล่างนะครับ แนวทางชุดจับคู่เข้าเป็นตัวกลับนะครับเนี่ย หกห้าห้าหก หนุ่มระยองนะครับรอติดตามกัน ต่อไปครับ เป็น แม่นิดกทม อ่ะในชุดเต็ม แม่นิดเน้นย้ำให้แค่สองคู่นะครับน่าเสียดายเจ็ดสองเจ็ดสาม หกสาม แม่นิดไม่ได้วงกลมเต็มมานะครับ เอฟ ซี นี่คือชุดเลขเกิดของแม่นิด นะครับ ชุดเลขเกิดของแม่นิดครับล่างอย่างเดียวหกสามตรงๆเลขติดมีสองสามสี่ห้า ปรากฏว่าสามมานะครับ อืมหกสามนะครับตรงๆเลย แล้วก็ชุด เลขดับของแม่นิดแอดวิไลก็เช็คเบื้องแล้วนะครับดับอยู่อีกแล้วครับดับ อยู่แบบไม่เกิดนะครับนี่คือ สรุปตัวเลขแนวทางนะครับสำนักที่เขานะครับมีเก้าสำนักนะครับ อ่ามีเก้าสำนัก สรุปแล้วของแอดวิไลกับเขาบนล่าง อ่าสาวสกลปู่ห้าเก้าสี่ นะครับแล้วก็มีน้องชมพู่บ้านทุ่ง นะครับหกสามตรงๆ อ่าล็อกวันหวยออกนะครับหกห้าห้าหก สอสลับเงินพารวยหกห้าตรงๆนะครับ นี่คือสรุปร่วมให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันหลังจาก รัฐบาลประกาศผลเป็นที่เรียบร้อย เอาสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสรุปเลขวิ่งให้เบิ่ง แม่บ้านเช็คมึงแล้วว่าเขาเก่าสำนักนะครับสำหรับเลขวิ่งวันนี้เขาหน่อยปกติเกือบยี่สิบสำนักนะครับ อาคลิปนี้จากลากันไป อาคลิปหน้าจะเป็นสรุปเลขวิ่ง สวัสดีครับ